ารใจพาทำแล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่อย่างนั้นถ้าหลวงปู่ไม่พูด ก็ผิดธรรมเด้ นิมนต์มาพาญาติโยมทำบุญนั่นเห็นบ่ล่ะก็พาทำแล้วเด้บัดนี้อีกจักหน่อยก็สิพาทำทานเด้บัดนี้ นะ ไปวัด ไปพระสวดมนต์ทำบุญทำทาน ไปพระสวดมนต์ไปวัดทำบุญใส่บาตรเห็นไหม ก็พูดตามคำพูดทำตามคำพูดเด้ ไม่ใช่พูดอย่างหนึ่งทำไปอย่างหนึ่งคำโบราณไม่ได้ยินติปากเป็นถ้ำหัวใจเป็นยักษ์ คำว่าเขาวัด ทำบุญ นั่นถ้าไม่ทำก็แปลเป็นยักษ์กันตัว วัดไม่ใช่บ้าน อดรนทนเอาสถานที่บำเพ็ญ สถานที่ชำระกิเลสสถานที่ฆ่ากิเลส รู้ว่าวัดล่ะก็ตั้งกว่าบ้านสติสัน คือว่าจะฆ่าสิกิเลสให้อยู่บ้านเด้อของในจะนำออกของนอกจะนำเข้ามา บาปอย่านำเข้ามาวัด อะไรล่ะตัวใหญ่ๆรักโลภ ถ้าพูดไปหลายหลงพึ่งคือเก่าล่ะพูดหน่อยๆก็ ถ้าไม่ได้ก็ยังเฮ็ดบ่ได้เด้ ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแค่ลมหายใจเข้าออก ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ นั่นเขาว่าวัดว่าเป็นคนธรรมดาเด้ เป็นคนธรรมดาเด้ ผู้ที่เฮ็ดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด้พระเจ้าพระสงฆ์นี่เหนือจากคนธรรมดาเด้ นั่นจึงว่าได้บอกว่าพระคือผู้ฆ่าดิฆ่าไม่บาปคือฆ่ากิเลสลักโลภเพิ่นก็บ่นำเขาวัดดิ หรือผู้ใดเอานำเขามาก็แปลว่านำเขามาเอาบาปคือเก่าแล้ว เหตุบาปคือเก่าแล้ว มาด้วยบุญอยู่ด้วยบุญกลับบ้านเก่าด้วยบุญ มาด้วยบุญอยู่ด้วยบาปขาดทุนแล้วทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดบาดนี้ ฮะ ถ้าอยากดูอยากรู้ ดูลมเข้าออกจึงจะรู้ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรเกิดมาแล้วเป็นอะไรบ้าง นั่น หนทางที่จะไปดูก็ดูลมเข้าลมออกถ้าไม่ดูลมก็มีแต่ดูอะไร สวยงามร่ำรวย สวยงามก็อยู่บ้านพูนทางโลกจากบ่ ของนอกจะนำเข้ามาวัด บาปจะนำเข้ามาวัดไหม ของนอกจะนำเข้ามาไหมจึงได้ชื่อว่าวัดกายได้กราบเด้เห็นว่าได้กราบคือแต่ว่าบ่จิตตัวเจ้าของจิตตัวลูกหลานแล้ว อยู่บ้านเด้อไปวัดทำบุญใส่บาตรวัดสันตัวบาตร <laughs> มาแล้วบ่เฮ็ดบ่ทำโอ้ยสลดใจเนาะ ตอนนี้ก็บ่มีอันใดหลายเด้ โดยธรรมะทางฝ่ายคณะสงฆ์ที่ประจำอยู่ที่นี่ในนามมหามกุฏได้บอกกล่าวญาติพี่น้องพระเจ้าพระสงฆ์ออกตนญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลที่ไหนก็บอกว่ามาทำพิธีทอดผ้าป่าวันที่ 1เพื่อเนี่ยสมทบทุนสร้าง <coughs> ศาลาของสมเด็จพระสังฆราชมีบัญชาให้ทำ เพราะฉะนั้นพวกเราก็จึงได้มารวมกันแสดงออกซึ่งความปรองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยเฉพาะในนามผ้าป่าบังสกุล เป็นแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สั่งสอนพระภิกษุสงฆ์ให้ใช้ผ้าบังสกุลจีว่าบังสกุลจีวรังนิสายาบรรพชาตตเตยวังอุสโหกรณิโยจงใช้ผ้าบังสกุลเป็นวัดเถิด ก็ได้ทำตามประเพณีของพระพุทธเจ้าเอาไว้ก็ดี พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าให้ผ้าใช้ผ้ากฐินเป็นวัดเถิดเด้ใช้ผ้าบังสกุลเป็นวัดเถิดผ้าบังสกุลวันนี้เป็นถวายผ้าบังสกุลนะทำตามคำของพระเจ้าเตือนพระภิกษุสงฆ์ไว้เนี่ยโดยเฉพาะผ้าบังสกุลบังสกุล ไม่มีการไม่มีเวลาทำได้ตลอดวันยังค่ำคืนยังรุ่งตลอดชีวิตนะแต่ผ้ากฐินแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็เหมือนไปแล้วตัวหันเด้ มันเป็นของยากนี่แหละพวกเรามาร่วมกันแสดงออกซึ่งความอันดีอันงามรักษาไว้ประเพณีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระพุทธเจ้า เป็นบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ทำเหล่านี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องพระเจ้าพระสงฆ์แม่ชีแม่ขาวจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยนึกถึงใดปรารถนาสิ่งใดโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติวันศีลวันพระเข้าวัดจำศีลนั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนาดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกตามแนวทางของพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วพวกเราก็จงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคได้เห็นผลได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด